อิหยังอีกเนาะพ่อใหญ่ออด
มันหยังน้อปัญหาหยังมาให้กูกินอีกแล้วบัดเนี่ย
โอ้ เนื้
แม่นบ่
อเสือว่าซั่นพี่น้องขอมากินแต่เนื้อเสือเนื้อเสือ
แม่นวะ
หาบ่ได้หาได้แต่เนื้องัว
มีหยังก็ลำมันอันนั้นแล้ว
ว้าย กราบสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ คือเก่าแล้วครับ
เฮ้ย ได้ลูกหลานมาแต่ไสนี่
โอ้นี่ FC เพิ่นมาเล่นน้ำครับนี่เพิ่น
FC
โอ
ครับเพิ่นมาเล่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เลย
้
มาขอร่วมงานน้ำกะ
แม่น
มาจากทางไหนครับบ้านมา
จากโคราชครับผมจากโคราช
บ้านอยู่โคราชมาจากโคราชโดยตรงเลย
แมนครับผม แมนครับ
ขับรถมาฮอดพี่ครับ
นี่ครับ สุดยอดเลย
พุทธมณฑลสายสี่มาจากโคราชเอ้าหมอนี่ก็บ่ปากบ่เว้า
เอา
ปิดปากที่บอกแล้ว
รายงานเพิ่นแน่นั่น
สวัสดีครับผมไข่ทางดำ
พอกันอีกแล้วอันวะ
ฮะ
แม่
พอกันไหมคลิปไหมหัวหลุนก็เขาวันนี้
ครับ
ได้เนี่ย
ครบชุดเลยวะเนี่ย
สิคนละสีเนาะพี่น้อง
โอ้ย
โอ้
งัวคนละตัว
งัวสองโตพี่น้อง เอ้าลงมือเตี้ย
โอ้เป็นจะแสบจ้ะซอยมา
ฉันบอกหลายไม่ได้กินได้นี่
จวดบ้างนะ
นะผู้ใดเป็นมือสังหาร
โอ้เสียคนคันแท่หน้าไปไหม
เที่ยหน้า
ตับหวาน
นั่นมาเอาอย่างเงี้ยนี่พุ่นไปหน้าพุ่นเพียง
โอ้ย
อืม
เบิ่งนะครับ กินแบบบ้านๆเนาะครับ
คำยังไงโซ่ฮะ
มาขอคำแรกกันปะ
เอาซื้อยังเหรอครับมา
ผมชื่อเล่นชื่อต้นครับผม
ต้นเนาะ
ต้น
ครับ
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 อาจารย์โต๊ด
ติดตามอาจารย์ออดมาเตี้ย
แมนครับผม
ต้นโคราชเราเป็น
แมน
FC เป็นแฟนๆเรามาเยี่ยมมายามน้ำมาจากโคราชมั้ครับ
แมนครับผมแมน
แมนครับ
มากับผู้ใดว่างกับแวะเข้ามาครับตอนรับฮับสู้แบบนี้แหละ
เพิ่นก็ เพิ่นเลยซื้อจุซื้อหยังมาให้กินให้กินได้มั้ง
บ่ต้องถือ เขาบ่ต้องถือหยังเข้ามา เข้ามาแต่โต
เดี๋ยวอาจารย์เราซื้อสู้กินเอง ว่ายากตัวนี้
เอาไอ้เอาเลยไอ้
ครับผม
สุกก็มีดิบก็มี
อยากกินเลยครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ว่า
อืม
โอ้แก้วขมอำลำเลย
จะตกเด้อฝนมา
พี่น้อง ชั่วตับหวานนึงเอานั่นเลย
เอาทั้งพวงเลยเอา
พื้นที่สิแคบไปหน่อยนึงพี่น้อง
โอ้ โอ้ตับหวานนะพี่น้องนะ เดี๋ยวว่าจังสันจังสี่เด้อ ของมาก
เนี่ย
แม่นดีครับนี่ตับ
มีโอกาสก็แวะเข้ามาเล่นได้นะครับเพิ่นมาตั้งแต่บ่ายแล้ว พอดีผมเพิ่งมาฮอด
คนอีสานครับต้องกินแบบนี้ครับ
คำยังไงนะแม่ไอ้
อืม
ยังไงเลย
ทำไงอ่ะ
คำโอโอ
อืมจัดไป
มีดป่ะ
เอาแบบเนี้ย
นั่นแหละบ่ต้อง
จัดไป
ใส่ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้นี่ตับตัวนี้คือจะกิน
เจ้าฮู้จักหมู่ผมคลิปใดเอา
อืม
เจ้าเว้ามาเบิ่ง
หลายคลิปครับ
เอาคลิปแรกเลยเอา
คลิปแรกที่บอกไอ้คำคม
บ่
แมนผมมึงเต้นนั่นมาเลย
เราติดตามตลอดมาตลอด
เดี๋ยวนี้ก็หายเลย หายเลยบัดนี้ก็ มากินอาหารกันอิหยังสินะ
ผมบ่เฮ็ดแล้วคลิปมื้อนั้น
แมน
<laughs>
<laughs> ผมติดตามเรื่องนั้นเลย เบิ่งในเพจนะ
ครับ ครับ
จัดไปครับผม
นี่แหละครับว่างกับแวะมาได้ต้อนรับสู่ผู้ทุกคน
ครับ
บ่ต้องมาหยังเดี๋ยวผมต้อนรับเอง
มามือเปล่าก็ได้นะ
แม่น
ไม่จำเป็นต้องหิวนั่นหิวนี่มันแบบ
หนัก
มันหนักมั้ง
ถ้ามามือเปล่าผมเกรงใจนะ
บ่ต้องเกรงใจ
เอาขันย่านเกรงใจคนหน่อยเดียวให้อาจารย์ออดพ่อ
ครับผม
ตำหนักก็มีแห้งแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวนะอยู่นะกินผมเองพี่น้อง
ครับ
อยากกินหยังบอก
ผู้ใดอยู่ใกล้สายสี่สายห้ามาได้อยู่แถวกระทุ่มร่ม19ครับผม มาได้บ่ไกล
งาน
คอยเงี้ยเจ้ามาจากโคราชเนี่ย มาเป็นหยังนอนนี้
แม่น
บ่อึดแต่หม่องนอน เดี๋ยวให้นอนกับอาจารย์ออดคืนหนึ่ง
ครับผม
FC ตัวจริงครับนะครับ ตามมาถึงหม่องอยู่หม่องเศร้าเลย
บ่
สุดยอดเลย
บ่ FC แท้บ่กล้ามาดอกครับ
อ่ะเอาคำยังไงสู้เพิ่นมาเนี่ย
ถ้าเราจะห้องไป
นะ
จะได้
นะครับ
ผักขี้ริ้วโซ่มัน
ตับหวานๆครับ
ผักขี้ริ้วโซ่
ปลาเชตโต
อืม
โอ้
โอ้เม็ด
นี่ ผ้าที่เขาทิมเราเนี่ยผ้าชีริ้วผ้าเช็ดโต๊ะ
แม่น
แต่ผมเก็บมากินได้ครับ
จุยเลยครับจุยเลย
เลย
พูดนะ
แก้วขมๆเนี่ยงามๆเฮ้
ตอน เนี่ย
อย่างเฮ้อ
แดงงามดีป่ะเนี่ย กูว่ามันไอ้เนื้อโคขุนโคยังค่ำ
แม่น
เนี่ยงามมีเดียวตัวเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันคนละเฉียงครับ
แม่น
คนละเฉียง อันนี้เฉียงเหนืออันนี้เฉียงใต้
บ่อันนึงเสียงหน่อยอันนึงเสียง
สวบเลย
สีก้อน
อีกเอา
วัน
โอ้สีมันก็ดังขวกๆนะ
ยังไม่ยากเลย
ป้อนครับเอา เปิดเขียวคนคือเขียวหมูคือยำดีแท้
หอมมากหอมหอมหอม
ส่วนซานส่วนซานเนาะพี่น้อง
ไอ้รู้มันเขียวหมูอันเสื้อสลาที่โตเลยที่มันเขียวยังบัว
อยากกินหยังบอกเลยเด้อไอ้
อาจารย์คือยำได้ล่ะ
เป็นไงมาเห็นตัวเก่งนะครับ
โอ้ย ชื่นใจหลายครับ แม่น
30 กีบ
โอ้ขออนุญาตได้พี่น้องมันจุ่มกัน
จัดเลยครับ
มันบ่มีตากล้องนะ
เนียนครับ
พอดีต้องตั้งไว้มันก็ต้องจุ่มกันมีตากล้องมันก็ แล่นหน้าแล่นหลังเลย
ครับ
อันนี้ก็ เอาจังซี่ไปก่อนก็เลยจุ่มกัน
จุ่มกัน มันกัดบ่ฮะตับหวาน
กินได้กินกินหลายๆดี
เอาครับ
ครับผม
มันกินแนวของข้าวอยู่บ่ ยังสั่นเดี๋ยวอาจารย์ออดพาไปมื้อแลง
เบิดเบิด สมัครตัวนี้วะ
จานไข่นั่งรถตะกล้องเลยจานไข่
สีก็คือปลาแดกเลยวะ
แซ่บแซ่บบ่ครับแก้ว
วายขมสุดยอดเลย
อาจารย์ออดด้วยเนี่ย
แมน
เนี่ย
โอ้มันแซ่บทั้งเผ็ดได้บ่
อยากเอาซ่อนสดเอาเลยแก้วแม่ ถือใจครับ
เฮ็ดต้นหน่อยเถอะวะ
ข่อยสิบ่ว่าน้ำมันข่อยกินอย่างเดียวหรอก
ข่อยนี่สวบอย่างเดียวข่อย เอาเข้าบ่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวนี้พอละ
อันนี้ยังนะ อันนี้ก็ขี้ริ้วเพื่อนบ่
มันผ่าคนหนู
นำเพิ่นมาบ่บอกกันเว้ยก็เลย
ผ่าขี้ริ้วมัน
เตรียมยังบ่ทัน
จูจะ
บ่ได้นัดกันครับ
พอดีไปธุระมา
ถึงเวลาโทรบอกเลยผม
ดีที่เจ้ายังมาถืออยู่
ครับ
ก่อนผมสิมาหอดสัตว์กันแล้วครับอาจารย์ออด
สัตว์ก่อนครับ
มาหลายแล้ว
พอดีผมก็เพิ่งเลิกงาน ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ใช่เลยนะ
ใครก็เรียกเปลี่ยนอยู่วะ อีดีเลย
แซ่บอยู่บ่แซ่บแปะ
เรียกเปลี่ยนมันเป็นรสชาตินี่ไง
เรียกหอยเลย
เออ เรียกหอยแห่งดีก็นี่อีก
เคยเรียกเกียวันบอกมาใครก็เรียกแปะ
ว่านเมื่อก่อนก็เรียกให้เบิ่งก็ตัวนี้ เรียกหอยหน่อวะ เรียกเปียกบอกหอย ไม่ใหญ่เนี่ยนะมันก็เป็นตะเลียเป็นตะเสียบน้ำเต็มอยู่นะ
โอ้โอเลย เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินเด้
แม่นครับผม
อันนี้ก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งว่า FC เพิ่นมาเยี่ยมมายาม พาผมถ่ายแนวซั่น อ่ะ จัดให้ ครับผม เนาะ
อันนี้ก็มาจากโคราชครับผม ฝากพี่ฝากน้องนำด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
เวลามีการเดินทาง เรื่องการเดินทางจังซี่ก็ เวลามีเหตุอุบัติเหตุจังซี่ ผมก็จะบอกว่าเส้นทางไหนเส้นทางไหนมีอุบัติเหตุจังซี่นะ แม่นครับ ผมก็จะโพสต์ลงเฟซบอกตลอดอย่างจังซี่นะ
ครับผม เอ้า
แม่น
กราบลาพี่น้องเพิ่น
ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับข่าตะไคร้ให้นำแหน่เด้อ
แม่น
พี่น้อง ครับ สุผู้ทุกคน
ช่องไหนก็ฮู้อยู่ตัว ครับผม
การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผู้ใดสิเข้ามากะมาได้ครับ
ครับ
พุทธมณฑลสาย 4 นครปฐมเนาะ
กระทุ่มล้ม 19 ครับ
ครับผม นี่แหละเพิ่นมาเพิ่นก็โทรหาเลย เบอร์สิติดอยู่ในเพจ แต่เพจใหม่เด้อครับ เพจเก่าหาบ่เห็น สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นอนนี่ก็ได้เด้อมื้อแลง
โอเคครับผม
เดี๋ยวสิพาอาจารย์ออดสิพาไปเซิง
<laughs>